ขอถวายพระพรตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะผู้เสด็จไปดีแล้วผู้รู้แจ้งตลอดโลก เหมือนกับแผ่นดินอันใหญ่คือแผ่นดินใหญ่ไม่รู้จักยินดีต่อพืชใดๆชั้นใด พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงยินดีต่ออะไรในโลกนี้ฉะนั้นขอถวายพระพร พืชทั้งปวงได้อาศัยแผ่นดินแล้วก็งอกงามขึ้นมีรากมีลำต้นมีกิ่งมีใบ ออกดอกออกผลฉันใดเทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้อาศัยพระญาณรัตนะของพระพุทธเจ้าผู้ปรินิพพานแล้วผู้ไม่ทรงยินดีต่อสิ่งใด ก็เกิดรากคือกุศลมั่นคงเกิดแก่นคือสมาธิธรรม มีกิ่งคือศีลมีดอกคือวิมุตติมีผลคือโลกุตตรผลฉะนั้น ด้วยเหตุอันนี้จึงชี้ให้เห็นว่าการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ดับขันธปรินิพพานแล้วไม่เป็นหมันยังมีผลอยู่ อุปมาเหมือนสัตว์เลี้ยงขอถวายพระพร ทรงสดับเหตุอื่นให้ยิ่งขึ้นไปกว่าอีกคืออูฐโค ลาช้างกระบือสัตว์ของเลี้ยงและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้ยินดีต่อหมู่หนอน ที่มีอยู่ในท้องของตนหรือไม่ไม่ยินดีพระผู้เป็นเจ้า ในเมื่อไม่ยินดีเหตุไรหมู่หนอนเหล่านั้นจึงมีลูกมีหลานเหลนขึ้นมามากมายในท้องของสัตว์เหล่านั้น ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าเพราะเหตุบาปกรรมของสัตว์เหล่านั้นทำให้เกิดหมู่หนอนในท้องน่ะสิข้อนี้ก็ฉันแหละมหาบพิตร สักการะบูชาที่บุคคลทำต่อพระพุทธเจ้าจึงไม่เป็นหมันยังมีผลอยู่เพราะธาตุรัตนะ พระญาณรัตนะของพระพุทธเจ้านั้นยังมีกำลังแรงกล้าอยู่ อุปมาเหมือนกับโลกต่างๆ ขอมหาบพิตรจงสดับเหตุยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนี้ว่าคือมนุษย์ทั้งหลายยินดี ให้ ชาพนาวุติโลกคือโรค96ประการเกิดขึ้นในร่างกายของตนหรือไม่ ไม่ยินดีเลยพระผู้เป็นเจ้าในเมื่อไม่ยินดีเหตุไรโรคเหล่านั้น จึงเกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์ เหตุทุจริตที่เขาทำให้เป็นไว้ในปางก่อนนั่นสิพระผู้เป็นเจ้า ขอถวายพระพรถ้าอกุศลที่เขาทำไว้ในชาติก่อนทำให้ได้รับผลในชาตินี้ กุศลกรรมอกุศลกรรมที่เขาทำไว้ในชาติก่อนก็ดีในชาตินี้ก็ดีก็ต้องไม่เป็นหมันยังมีผลอยู่ ก็ถึงด้วยเหตุอันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ก็เป็นหมันยังมีผลอยู่ เรื่องนันทยักษ์ มหาบพิตรได้เคยสดับหรือไม่ว่านันทยักษ์มีจิตคิดร้ายต่อพระสารีบุตรแล้วถูกแผ่นดินสูบ ได้เคยสดับพระผู้เป็นเจ้าเรื่องนี้ปรากฏอยู่ในโลกขอถวายพระพร พระสารีบุตรนั้นให้นันทยักษ์ถูกแผ่นดินสูบหรือไม่ พระเจ้ามิลินตรัสตอบว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าถึงมนุษยโลกเทวโลกเป็นไปอยู่ก็ดีดวงจันทร์พระอาทิตย์จะตก มาที่พื้นดินก็ดีพระยาเขาสิเนรุจะแตกกระจายก็ดีพระสารีบุตรก็ไม่ยินยอมต่อทุกข์ของผู้อื่น เพราะเหตุว่าพระเถระนั้นได้ตัดมูล แห่งที่ทำให้เกิดความยินดียินร้ายเสียแล้วถึงจะมีผู้ทำลายชีวิตของท่านท่านก็ไม่โกรธ พระนาคเสนจึงถามต่อไปว่าขอถวายพระพรถ้าพระสารีบุตรไม่ยินดี ให้แผ่นดินสูบนันทยักษ์เหตุไฉนนันทยักษ์จึงถูกแผ่นดินสูบจมลงไปใต้พื้นดิน อ๋อเพราะเหตุอกุศลกรรมของเขาแรงกล้านั่นสิพระผู้เป็นเจ้า ขอถวายพระพรถ้านันทยักษ์จมลงไปในพื้นดินเพราะอกุศลกรรมของเขาแรงกล้าการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ไม่รู้จักทรงยินดีก็ไม่เป็นหมัน ยังมีอานิสงส์อยู่เพราะกุศลกรรมนั้นเป็นของแรงกล้าด้วยเหตุอันนี้ก็ดี จึงชี้ให้เห็นว่าการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ดับขันธปรินิพพานแล้วผู้ทรงจักทรงยินดีก็ยังมีผลอยู่ ผู้ที่ถูกแผ่นดินสูบมี5 คน ขอถวายพระพร พวกมนุษย์ที่ถูกแผ่นดินสูบในครั้งพุทธกาลนี้มีอยู่สักเท่าไรมหาบพิตรสดับหรือไม่เคยสดับพระผู้เป็นเจ้าข้าขอเชิญมหาบพิตรว่ามีใครบ้างข้าแต่มหาพระผู้เป็นเจ้าคนที่ถูกแผ่นดินสูบนั้น โยมได้สดับมาว่ามีอยู่5 คนคือนางกิญจมานวิกาสุปพุทธะเทวทัตนันทยักษ์ นันทมานพขอถวายพระพรบุคคลเหล่านั้นผิดต่อใครผิดต่อพระพุทธเจ้าก็มีผิดต่อพระสาวก ก็มีพระผู้เป็นเจ้าขอถวายพระพร พระพุทธเจ้า ทรงยินดีให้บุคคลเหล่านั้นถูกแผ่นดินสูบหรือจมลงในแผ่นดินหรือไม่ ไม่ทรงยินดีพระเจ้าข้าขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้นขอจงเข้าพระทัยเถิดว่าการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ปรินิพพานแล้ว ผู้ไม่รู้จักทรงยินดีจึงไม่เป็นหมันยังมีผลอยู่ พระเจ้ามิลินตรัสสรรเสริญว่าข้าแต่พระนาคเสนปัญหาอันรู้ได้โดยยากพระผู้เป็นเจ้าทำให้แจ้งโดยง่ายแล้วปัญหาอันลึก พระผู้เป็นเจ้าทำให้ตื้นแล้ว พระผู้เป็นเจ้าจำได้ได้ทำลายข้อลี้ลับแล้วทำลายข้อยุ่งยากแล้ว ทำลายถ้อยคำของผู้อื่นแล้วความเห็นอันชั่วร้ายของพวกเดียรถีย์สิ้นแล้ว พระผู้เป็นเจ้ามาถึงแล้วถึงความเป็นผู้ประเสริฐในหมู่ผู้ประเสริฐ ถามถึงความเป็นพระสัพพัญญูของพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระนาคเสนพระพุทธเจ้าเป็นพระสัพพัญญูหรือรู้ทุกสิ่งทุก อย่างจริงหรือขอถวายพระพรจริงแต่ว่าความรู้เห็นของพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่ปรากฏอยู่เป็นนิจคือเป็นของเนื่องด้วยการนึกพระพุทธเจ้าทรงนึกรู้สิ่งใดก็รู้สิ่งนั้นสิ้นเท่านั้น ข้าแต่พระนาคเสนถ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าทุกองค์ก็ไม่ใช่สัพพัญญูเพราะถ้าความรู้ทั้งปวงยังเป็นของต้องแสวงหาอยู่ ขอถวายพระพรมีข้าวเปลือกอยู่100เกวียนบุคคลตักออกคราวละ5 ทนาน4 ทนาน3 ทนาน2 ทนาน จิตที่เป็นไปขณะลัดนิ้วมือเดียวอันกำหนดข้าวเปลือกว่ามีเท่านั้นถึงความสิ้นไป จิตของผู้ที่ไม่ได้อบรม บุคคลเหล่าใดยังมีราคะโทสะโมหะตัณหากิเลสอยู่ ไม่ได้อบรมกายไม่ได้อบรมศีลไม่ได้อบรมจิตไม่ได้อบรมปัญญาจิตของบุคคลเหล่านั้นก็เกิดช้าเป็นไปช้าเพราะไม่ได้อบรม เหมือนกับบุคคลตัดไม้ไผ่ ที่มีแขนงเกี่ยวตวัดลัดตึงหุ้มห่อลกลุงลังให้ขาดแล้วก็ดึงมาให้ช้าฉะนั้น อันนี้เป็นจิตดวงที่หนึ่งจิตของพระโสดาบันจิตที่สองนั้นได้แก่จิตของพระโสดาบันคือพระโสดาบันทั้งหลาย ผู้พ้นอบายภูมิแล้วผู้ถึงความเห็นแล้วผู้รู้แจ้งพระพุทธศาสนาแล้วมีอยู่ จิตของพระโสดาบันทั้งหลายนั้นย่อมเกิดไวเป็นไปไวในที่ทั้งสามคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส แต่เกิดช้าเป็นไปช้าในชั้นสูงขึ้นไปเพราะยังไม่ได้ละกิเลสชั้นสูง ข้อนี้เหมือนกับบุคคลตัดไม้ไผ่แล้วลัดข้อลิดปมทั้งสามแต่ยังไม่ได้ตัดยอดเบื้องบน ให้ขาดให้หายลุงลังก็ดึงมาได้ช้าฉะนั้นจิตของพระสกทาคามีจิตดวงที่สามนั้น ได้แก่จิตของพระสกทาคามีคือจิตของพระสกิทาคามีผู้มีราคะ โทสะโมหะน้อยเบาบางลงมาก ย่อมเกิดเร็วเป็นไปเร็วในฐานะทั้งห้าแต่เกิดช้าเป็นไปช้าในชั้นสูงขึ้นไป เปรียบเหมือนกับบุคคลตัดไม้ไผ่ลิดข้อทั้งห้าให้ขาดก็ดึงมาได้หน่อยหนึ่ง แต่ว่าข้างปลายยังรกรุงรังอยู่ก็ยังดึงมาได้ช้าเพราะเบื้องบนยังรุงรัง อันเปรียบเหมือน ยังไม่ได้ละกิเลสชั้นสูงฉะนั้น จิตของพระอนาคามีจิตดวงที่สี่ ได้แก่จิตของพระอนาคามีที่ละสังโยชน์ห้า ต่ำได้ขาดแล้วจิตของพระอนาคามีย่อมเกิดเร็วเป็นไปเร็วในฐานะทั้ง10แต่เกิดช้าเป็นไปช้าในชั้นสูงขึ้นไปเพราะยังไม่ได้ละกิเลสชั้นสูงเหมือนกับบุคคลตัดไม้ไผ่ ลิดยอดคู่ทั้ง10ให้เกลี้ยงเกลาดีก็ดึงลงมาโดยเร็ว10ป้องเท่านั้นพ้นจากนั้นแล้วยังดึงได้ช้าฉะนั้น จิตของพระอรหันต์จิตดวงที่ห้าได้แก่จิตของพระอรหันต์คือจิตของพระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะกิเลสทั้งหมดแล้ว ย่อมเกิดเร็วเป็นไปเร็วในวิสัยของพระสาวกแต่เกิดช้าเป็นไปช้าในภูมิพระปัจเจกพุทธเจ้าที่สูงกว่า เปรียบเหมือนบุคคลตัดไม้ไผ่ลิดข้อทั้งปวงได้ตลอด แล้วดึงมาได้โดยเร็วฉะนั้น จิตของพระปัจเจกพุทธเจ้าจิตดวงที่หกได้แก่จิตของพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เองไม่มีอาจารย์ก็เกิดได้เร็วเป็นไปเร็วในภูมิของตนเท่านั้น แต่เกิดช้าเป็นไปช้าในภูมิของพระสัพพัญญูพุทธเจ้าผู้ เป็นของสัพพัญญูเท่านั้นเป็นของใหญ่เปรียบเหมือนบุรุษผู้ไม่กลัวน้ำก็ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำไปตามสบายแต่พอไปถึงน้ำมหาสมุทรอันกว้างใหญ่แลไม่เห็นฝั่งก็กลัวก็สะดุ้งก็ชวดก็ช้าก็ไม่อาจจะข้ามไปได้ฉะนั้น จิตของพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้าจิตดวงที่เจ็ดได้แก่จิตของพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ผู้ทรงทศพลญาณจตุเวสาราชกรณญาณประกอบด้วยพุทธธรรม18ชนะไม่มีที่สิ้นสุดมีญาณไม่มีที่สิ้นสุดย่อมเกิดรวดเร็วเป็นไปรวดเร็วในสิ่งทั้งปวง เพราะจิตบริสุทธิ์ในที่ทั้งปวงขอถวายพระพร ลูกศรที่ไม่มีข้อมีปมที่เกลี้ยงเกลาไม่หมองมัวอันนายขมังธนูยกขึ้นสู่แหล่งธนู อันไม่คดโกงอันเลี่ยนสุขุมเป็นละเอียด เป็นอันดีแล้วยิงไปที่ผ้าฝ้ายหรือผ้ากำพลเนื้อละเอียดลูกศรนั้นจะทะลุไปได้ช้าหรือว่าจะอยู่ที่ผ้าชั้นใด อ๋อไม่ช้าพระผู้เป็นเจ้าลูกศรนั้นต้องทะลุไปด้วยอย่างรวดเร็ว ข้อนี้ก็ฉะนั้นแหละมหาบพิตรความคิดของพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็ทะลุปุโป่งไปในที่ทั้งปวงได้เร็วฉะนั้น ขอถวายพระพรจิตของพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้ล่วงเลยจิตทั้งหกไปแล้ว จึงเป็นจิตบริสุทธิ์เป็นจิตรวดเร็วเป็นจิตหาเครื่องเปรียบไม่ได้ด้วยคุณความดีขนาดนับไม่ได้ เพราะเหตุที่จิตของพระพุทธเจ้าเป็นจิตบริสุทธิ์รวดเร็วนั่นเองพุทธเจ้าจึงทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ได้จิตของพุทธเจ้าในเวลาทำยมกปาฏิหาริย์นั้นเป็นไปรวดเร็วนักไม่มีใครอาจชี้เหตุการณ์ได้ มหาบพิตรปาฏิหาริย์เหล่านั้นเมื่อเทียบกับจิตของพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้าแล้วยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่ง เพราะพระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้าเนื่องด้วยการนึกด้วยจิตนั้นพอนึกก็รู้ได้ตามประสงค์ อุปมาเหมือนผู้ยกสิ่งของขอถวายพระพร เหมือนอย่างว่าบุรุษยกของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่วางอยู่ที่มือข้างหนึ่งมาไว้บนอีกมืออีกข้างหนึ่งหรืออ้าปากพูดกินอาหารลืมตาหลับตาคู่แขนเหยียดแขนอันนับว่าเร็วอยู่แล้ว แต่ยังช้ากว่าพระสัพพัญญุตญาณคือพอพระพุทธเจ้าทรงนึกก็รู้ได้ทันทีไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะไม่เป็นพระสัพพัญญูด้วยเหตุเพียงเท่านี้ข้าแต่พระนาคเสน เมื่อยังนึกอยู่หารู้อยู่ว่าก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นพระสัพพัญญูขอนิมนต์ชี้แจงให้โยมเข้าใจตามเหตุการณ์อีกเถิดอุปมาเหมือนบุรุษผู้มั่งคั่งขอถวายพระพร เปรียบด้วยบุรุษ ผู้หนึ่งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีเครื่องกินมากมีเงินมากมีเครื่องปลื้มใจมากมี ทัณฑชาติข้าวสาลีข้าวเปลือกข้าวสารงาถั่วฟักแตงแตงเต้า เนยใสน้ำมันนมข้นนมสดนมน้ำผึ้งน้ำอ้อยอยู่มาก เวลามีแขกมาหาซึ่งเป็นผู้ควรต้อนรับด้วยอาหารอาหารทำเสร็จแล้ว แต่ยังจะต้องคดข้าวออกจากหม้อเท่านั้นบุรุษนั้นจะเรียกว่าเป็นผู้มีทรัพย์มากหรือจะเรียกว่าไม่มีทรัพย์มากด้วยเหตุเพียงเวลาคดข้าวออกจากหม้อเท่านั้นหรืออย่างไร ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าทำไมจึงว่าอย่างนั้น ในราชมณเฑียรของพระเจ้าจักรพรรดิก็ตามถ้านอกเวลาก็ต้องรอเวลาอาหารสุกไม่ต้องพูดถึงในบ้านเรือนของคฤหัสถ์ ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตรคือพระสัพพัญญุตญาณอันเกี่ยวเนื่องด้วยการนึกของพระพุทธเจ้านั้น พอนึกก็รู้ได้ตามประสงค์อุปมาเหมือนต้นไม้ที่มีผล ขอถวายพระพรต้นไม้ที่มีผลดกเต็มต้นยังไม่มีผลหล่นลงมาเลย เมื่อรอเวลาหล่นลงมาจะเรียกต้นไม้นั้นว่าไม่มีผลหรือไม่ ไม่ได้พระผู้เป็นเจ้า เพราะต้นไม้นั้นเนื่องด้วยการหล่นแห่งผลพอผลหล่นลงคนก็เก็บเอาผลได้ตามประสงค์ข้อนี้ก็ฉะนั้นแหละมหาบพิตร พระสัพพัญญุตญาณก็เนื่องด้วยการนึกของพระพุทธเจ้าพอนึกก็รู้ทันทีข้าแต่พระนาคเสน เป็นอันว่าพระเจ้าทรงนึกรู้ได้ทันทีอย่างนี้หรืออย่างนั้นมหาบพิตร คือพระเจ้าจักรพรรดิพอนึกถึงจักแก้วจักแก้วจักแก้วก็มาปรากฏในทันใดพระพุทธเจ้าพอนึกรู้สิ่งต่างๆนั้น ก็ขอถวายพระพรข้าแต่พระนาคเสนโยมตกลงรับว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระสัพพัญญูแน่ละ จบตอนที่ 12